สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หนุ่มตาคลีงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้วิ่งบนเจ็ด ชุดสามตัวฟันธง ห้าเจ็ดแปด ห้าแปดเจ็ด เจ็ดห้าแปด เจ็ดแปดห้า แปดห้าเจ็ด แปดเจ็ดห้า ชุดรอง เจ็ดหกแปด เจ็ดแปดสอง เจ็ดเก้าแปด ชุดเบิ้ล เจ็ดหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดแปดแปด เจ็ดเก้าเจ็ด แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขชุดสามตัวบน หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด ชุดสองตัวล่าง หกสอง หกเก้า ห้าเจ็ด หกเจ็ด สูตรสองตัวล่างของแอดมินสิบเก้า จากที่นำมาแสดงนะครับก็ มีผลงานที่ดีติดต่อกันมาสี่งวด งวดวันที่หนึ่งสิงหาจะเป็น งวดที่ห้า ในงวดวันที่หนึ่งสิงหา เลขที่อยู่ในหลักสิบนะครับก็มีห้ากับหก หลักหน่วยก็มีแปดกับเก้า จัดเป็นชุดสองตัวก็ได้ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ